เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้เป็นกับเขามั่งเนี่ย อ่ะ โอเคครับ เราเป็นลูกเรืออีกตามเคย โอเค ไปห้องใกล้ๆก่อน ห้อง โอ ทู อ่ะ หลุดต่อหน้าเลยเมื่อกี้ อ่าฮะ ไป ทิ้งขยะ โอเค สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน อันนี้ เอ้ย ไอ้เขียวแจ้งครับ อ่ะ มีคนตายไปสองคน ไม่ใช่สิ มันมีคนหลุด ไอ้เหลืองก็หลุดเมื่อกี้ มีคนบอกว่าดำครับ ทำไมดำ เห็นในกล้อง หัวสีดำ ที่ ซี ซี ที วี Room ก็จริงดิ เกมเร็วเหรอเนี่ย อ่ะครับ โหวตก็โหวต อ่ะฮะ เรียบร้อยครับ สีดำ มีโหวตตัวเองด้วย <laughs> เหมือนจะยอมรับ อืม เรียบร้อยครับ มาครับ เริ่มใหม่ ตะกี้เร็วไปหน่อย ก็ยังไม่ได้เป็น ใช่ โอ้โห ห้อง Electrical นี่ตั้งสามอันนะ โอเคครับ เรา กำจัดอุกกาบาตก่อน ไอ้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 ส้ม มันน่าสงสัยนะ น่า มีวาร์ปด้วย มันไปไหนละ โอเค อืม ทำลายอุกกาบาต โอเค ว่าแต่คนมันหายไปไหนกันหมดครับเนี่ย เอ้า ออกไปสอง ออกไปสามละ เฮ้ย อย่านะไอ้ขาว ไอ้เจ้าธรรมนัส คนไทยนี่หว่า เอ้า น้ำตาลแตก เรารอเราเรารอเขาคุยกัน เห็นในสีส้มครับ สีส้ม อะไรเนี่ย ทำไมถึงเป็น ฆาตกรแบบไม่เนียนเลย สีส้มจริงเด็ อ่าอ่าอ่า คือก็รีบฆ่ากันเกินไม่ใช่สิ หลุดไปตั้งสามคนครับ แล้วก็ ฆ่าไปหนึ่ง ใช่ไหมอะ ถ้าเขาพิมพ์ขนาดนั้นก็น่าจะใช่ อืม <laughs> มาห้องใหม่มั่ง ห้องเมื่อกี้นี่มันแบบเร็วมาก อันนี้เร็วเหมือนกันนะ <laughs> คือวิ่งอะเร็ว โอเค สุดท้ายก็ยังไม่ได้เป็นครับ โอเคเดี๋ยวโหลดไฟล์ก่อน มันคงไม่มีใครมากล้า ฆ่าผมตรงนี้หรอกใช่ไหม เอ๊ะ อ่ะหลุดไปอีกแล้ว โอเค ไปห้องแอดมินครับ อย่านะผมสงสัยนะ เฮ้ย ไอ้ดำ ไอ้น้ำตาล น่าสงสัยครับ น่าสงสัยจริงๆ อะ ไอ้ม่วงแตก ใคร ใครนะ คือ <laughs> คือเขาพิมพ์ภาษาอะไรกันผมก็ อ่านไม่ออก อ่านออกแค่ปูติส ปูติสที่มันแปลว่าใคร โอ้โห มาภาษาอะไรกันเนี่ย แต่คือผมผมยังไม่เห็นใครนะ งั้นเรา สคิปไปก่อน <laughs> น้ำเงินบอก ขอร้องล่ะพูดภาษาอังกฤษเถอะ อะ บอกไปว่าไอสคริปต์ อือฮึ เมื่อกี้คือที่อยู่ห้องกับผมก็มีไอ้ดำไอ้น้ำตาล แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ ไอ้คนที่ตายนั้นมันไม่ได้ตายแถวเรานะ หรือว่า ไม่อาจจะไปฆ่าไง อาจจะไปฆ่าแล้วก็เดินมา รีบโหวตเถอะ ยังไม่โหวตอีก เอา หลุดไปอีกแล้ว โอเค สคิปไป ก็ไปบอกอ่ะ ไม่พูดเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ผมจะไปรู้ไหมเนี่ย โอเคครับ เรามา อัปโหลดไฟล์ เฮ้ย ไอ้ดำ ขอดูดิ มันขึ้นป่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ มันไม่ขึ้น เฮ้ย ผมว่าไอ้ดำ ไอ้ดำเนี่ย น่าสงสัยครับ เมื่อกี้แบบมีพุ่งเข้ามาหาด้วยนะ โอเค อุ้ย โอ้โห มายืนอะไรกันตรงนี้เยอะแยะเนี่ย เฮ้ย ทีเดียวผ่านครับ โอเค ไปห้องไฟ มีใครอยู่ไหม ไม่มีด้วย โอเค รีบเลย รีบเลย ห้องอันตราย อุ๊ย ไอ้แดง ไอ้แดง น่าสงสัย อย่าตามมา ตรงนี้มันนานมากครับ ง่ายต่อการแตก ไอ้ดำมาดูกล้องครับ อยู่กับ เอ่อ สีชมพู โอเค เราเหลืออีกที่เดียว ที่เดียว quest เราก็จะหมดครับ อุ้ย ห้องนี้มันเดินกันเร็วหน่อย โอเค ทุกผมทำหมดแล้วเนี่ย แต่ยังขาดอีก เกือบครึ่งหนึ่งเลยอะ เฮ้ย น้ำเงิน ทำไมเมื่อกี้ quest ไม่ขึ้นอ่ะ ผมดูไอ้สีชมพูก็ได้ ทำไมไม่ขึ้นครับ ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ย ของใครขึ้นไม่รู้ครับ ของไอ้ดำเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ อืม ก็ quest หมดแล้วอะไม่รู้จะทำอะไร เฮ้ย ไอ้น้ำเงินมาสแกนครับ โอเค เราเชื่อใจสีน้ำเงินได้ นี่ เหมือนเขา <laughs> เหมือน แต่เหมือนเขาไม่เชื่อใจเราครับ ไหนขอดูกล้องหน่อย โอ้โห มันเงียบมากเลยครับ เนี่ยไอ้ดำเนี่ย ไอ้ดำน่าสงสัยครับ แต่ก็ยังไม่มีใครตายใช่ไหม ยังครับยัง เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ เฮ้ย แค่แอบดูเอง อยู่เป็นกลุ่มกันไว้ อยู่เป็นกลุ่มกันไว้ มาดูครับ ขึ้นไหม อย่านะ อย่าฆ่าตรงนี้นะ กูเตรียมกด report นะ เฮ้ย มันนานนะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ทำไมมันไม่ขึ้นครับ ไอ้ดำ หืม ใครครับ หืม ใคร ทำไมเขาไม่พิมพ์ภาษาอังกฤษกันนะ จะร้องไห้ จะอ่านออกไหมเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ อืม โหวตใครได้มั่งเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย ผมสคิปอีกก็แล้วกัน อืม ไม่มีเลยอ่ะ ผมเศร้า ก็ถ้าเกิดใครจะเล่นก็แนะนำให้เล่นกับเพื่อนเยอะๆนะ จะได้คุยกันรู้เรื่อง อันนี้มันจับคนคนละต่างประเทศมาไว้ในยานลำเดียวกันน่ะ มาแต่ละประเทศเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ ไอ้น้ำตาลเนี่ยทำไมมันไม่โหวต เออ เมื่อกี้แต่แต่มีคนสงสัยดำครับ มีคนสงสัยดำเหมือนผม เอาวะ ไปดูไอ้ข่าวดิ ขึ้นไหม เอ้า ทำไม อ๋อ มันยังไม่ได้ทำ quest นี่ ใช่ไหม แต่น้ำเงินเนี่ยเชื่อได้ เชื่อได้ เพราะผมเห็นมันตรวจครับ โอเค เราจะอยู่กับไอ้สีน้ำเงินนะครับ อุ้ย เฮ้ยรอด้วย ขออยู่ด้วย คือถ้าเราจะฆ่านายนี่เราฆ่าไปนานแล้ว เหมือนมันกลัวผมอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมบอกอยู่ว่าไม่ใช่ <laughs> เขาจะเชื่อใจเราไหมเนี่ย เอ้า ไอแดงตายครับ ใครอะ ใครทำ โอ้ แต่อย่างน้อยไอ้ น้ำเงินมันก็เชื่อเราได้ครับเพราะว่าเราอยู่กับมันตลอด อะไรอะ คือมันพิมพ์ภาษาอะไรอะผมจะร้องไห้ <laughs> โหวตใครอะ แต่เมื่อกี้เขาโหวตไอ้ดำกันครับ ขอถามอีกรอบ Yellow อะ Why กูอยู่กับ สีน้ำเงิน มึงอย่า ไอ้ดำแน่ ใช่เห็นป่ะ โอ้ยดีนะไอ้สีน้ำเงินมันช่วยผมไว้ไม่งั้นนี่บินไปแล้ว โหวตไอ้ดำหมันไส้อืมสงสัยมาตั้งแต่แรกแล้วสงสัยมาตั้งแต่แรกแล้ว มันใช่แน่ๆเออ ไม่ใช่ผมอะสุดยอดสีน้ำเงิน อ่ะคือสีน้ำตาลนี่ทำไมมันไม่โหวต คือคือเหมือนผมอยู่กับคนที่พูดรู้เรื่องอะ อยู่กับสีน้ำเงินอะ <laughs> คือเราไม่รู้เรื่องนะ เอ้ยเอาว่ะไอ้ดำบิน บายบายดำ เอ้า ไม่ใช่เหรอ ชิบหายแล้วใครอะ เวละ ผมไปหาสีน้ำเงินก่อนอยู่ด้วยกัน เฮ้ย อย่านะไอ้ขาว ขออยู่ด้วย เฮ้ยแต่ quest จะเสร็จแล้วว่าใครยังทำ quest ไม่เสร็จเออ ชนะ ฆาตกรไม่ยอมฆ่าครับ เป็นไงล่ะจ่อยเลยดิ โอเคครับก็สำหรับเกม Among Us นะครับก็ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม